ขั้นตอนเสกใน 1 ชั่วโมง Manifest in one hour แค่1ชั่วโมง ถ้าคุณทำถูกขั้นตอน ชีวิตทั้งชีวิตคุณจะเริ่มขยับ ไม่ใช่คำพูดเวอร์เกินจริงครับ แต่คือคำอธิบายของกระบวนการเสกพลังแบบเร่งเวลา ที่ครูทางจิตวิญญาณ และนักฟิสิกส์ควอนตัมพูดตรงกันมาหลายร้อยปี ว่ามนุษย์ทุกคนมีพลังในการเปลี่ยนความจริงได้ และสิ่งที่เรากำลังจะทำต่อไปนี้ คือการทดลองทางพลังงานที่เรียบง่าย แต่ทรงพลังที่สุด Manifest in one hour เสกสิ่งที่ต้องการให้เริ่มขยับภายใน1ชั่วโมง คุณเคยไหม เวลามีเรื่องดีเกิดขึ้นในชีวิต มันมักมาแบบไม่ทันตั้งตัว ตอนคุณผ่อนคลาย ไม่คาดหวัง ไม่กลัว ไม่กังวล สิ่งดีๆ กลับเข้ามาหาคุณโดยไม่ต้องวิ่งไล่ แต่ตอนที่คุณพยายามเกินไป กลับเหมือนยิ่งผลักมันออกไป เพราะจักรวาลไม่ได้ตอบสนองต่อความพยายาม มันตอบสนองต่อสภาวะของพลังงาน และพลังที่บริสุทธิ์ที่สุด คือพลังของความแน่ใจและการปล่อยวาง ตอนนี้ผมอยากให้คุณลองเปิดใจ แล้วทำตามอย่างช้าๆ ทีละขั้นตอน ไม่ต้องเร่ง ไม่ต้องพยายามมาก แค่รู้สึกไปกับมันให้จริง เพราะใน1ชั่วโมงนี้ คุณจะไม่ได้เปลี่ยนโลก แต่คุณจะเปลี่ยนคลื่นพลังที่โลกใช้ตอบสนองคุณตลอดเวลา ขั้นตอนที่ 1 เขียนสิ่งที่ต้องการอย่างชัดเจน Crystal Clear Intention เสียงของจักรวาลไม่ตอบสนองต่อคำพูดที่คลุมเครือ มันตอบสนองเฉพาะคำสั่งที่ชัดเจน และมีพลังเท่านั้น อย่าเขียนว่าฉันอยากรวย เพราะคำว่าอยาก แปลว่ายังไม่มี คุณกำลังบอกจักรวาลให้สร้างประสบการณ์ของการอยากต่อไป ให้เขียนว่า ฉันมีรายได้เดือนละ 300,000 บาทอย่างสบายใจและมีความสุข หรือเงินไหลเข้ามาจากหลายทางอย่างเป็นธรรมชาติ และฉันขอบคุณทุกบาทที่เข้ามา เพราะคำว่าฉันมีคือพลังของความครบ พลังของคนที่รู้ว่ามันอยู่ในมือแล้ว เหมือนคนที่ขับรถโดยไม่รู้จุดหมาย เขาอาจจะขับวนทั้งวันแต่ไม่ไปถึงไหน แต่ถ้าคุณพิมพ์ตำแหน่งลงใน GPS ชัดเจน รถจะพาคุณไปถึงจุดนั้นแน่ จักรวาลก็เหมือนกันครับ มันไม่สามารถพาคุณไปไหน ถ้าคุณยังไม่รู้ว่าจุดหมายคืออะไร เพราะฉะนั้น เขียนให้ชัด ระบุให้ละเอียด และที่สำคัญ เขียนด้วยความรู้สึกของการมี ไม่ใช่ความรู้สึกของการขาด ขั้นตอนที่ 2 เขียนในรูปปัจจุบัน The power of now จักรวาลไม่เข้าใจคำว่า จะ เพราะในพลังของจักรวาลไม่มีอดีต ไม่มีอนาคต มันมีแค่ตอนนี้เท่านั้น ดังนั้น ถ้าคุณเขียนว่า ฉันจะมีบ้านหลังสวยในอนาคต พลังคุณจะยังคงอยู่ในการรอตลอดไป แต่ถ้าคุณเขียนว่า ฉันอยู่ในบ้านของฉันแล้วตอนนี้ บ้านที่อบอุ่น สวยงาม และรายล้อมด้วยความสุข พลังนั้นจะเชื่อมตรงกับเส้นเวลาที่คุณมีสิ่งนั้นอยู่แล้ว จิตใต้สำนึกของคุณไม่เข้าใจคำว่าพรุ่งนี้ มันเข้าใจแต่ตอนนี้เท่านั้น เพราะฉะนั้นถ้าคุณอยากให้มันสร้างภาพใหม่ คุณต้องป้อนคำสั่งในรูปปัจจุบันเสมอ ลองพูดประโยคนี้เบาๆในใจตอนนี้ดูสิครับ ฉันมีชีวิตที่มั่งคั่งอยู่แล้วตอนนี้ ฉันหายใจในอากาศแห่งความอุดมสมบูรณ์ ฉันรู้สึกถึงเงินที่อยู่รอบตัวฉันในทุกที่ที่ฉันมอง พูดไปเรื่อยๆ แล้วสังเกตว่าร่างกายเริ่มตอบสนองยังไง คุณจะเริ่มรู้สึกอุ่นในอก ผ่อนคลายในใจ นั่นแหละคือพลังของตอนนี้กำลังทำงาน ขั้นตอนที่ 3 รู้สึกเหมือนมันเกิดขึ้นแล้ว Feel it real นี่คือหัวใจสำคัญที่สุดของการเสก เพราะจักรวาลไม่ได้ตอบสนองต่อการพูด แต่มันตอบสนองต่อความรู้สึกที่แท้จริง คุณสามารถพูดคำว่า ฉันมีเงินล้านได้เป็นพันครั้ง แต่ถ้าในใจยังรู้สึกกลัว ยังรู้สึกว่ามันยาก จักรวาลจะไม่ได้ยินคำพูดคุณเลย มันจะได้ยินเฉพาะความรู้สึกขาดที่อยู่ข้างใน แต่ถ้าคุณสามารถรู้สึกเหมือนมันเกิดขึ้นแล้ว คุณจะเริ่มส่งคลื่นพลังที่ตรงกับสิ่งนั้นทันที
หลับตาลง แล้วลองจินตนาการภาพตัวเองนั่งอยู่ในบ้านในฝัน ลองสัมผัสพื้นไม้เย็นใต้ฝ่าเท้า ลมที่พัดผ่านหน้าต่าง ได้ยินเสียงหัวเราะของคนที่คุณรักอยู่ในห้องถัดไป คุณยิ้ม เพราะคุณรู้ว่าคุณสร้างสิ่งนี้ขึ้นมาด้วยพลังในใจ อย่าพยายามเห็นภาพให้ชัด แค่รู้สึกให้จริง เพราะจักรวาลไม่ได้อ่านภาพในหัวคุณ แต่มันวัดสนามอารมณ์ของคุณ เมื่ออารมณ์นั้นสั่นตรงกับสิ่งที่คุณต้องการ คลื่นพลังจะจับกันพอดี และนั่นคือจุดที่พลังงานจะเริ่มยุบตัวเป็นรูปธรรม ขั้นตอนที่ 4 ปักหลักศรัทธา Anchor the Certainty นี่คือจุดที่คนส่วนใหญ่พลาด เพราะพวกเขาเริ่มต้นดี มีแรงศรัทธา แต่ไม่สามารถรักษาความแน่ใจไว้ได้ ความแน่ใจคือสนามพลังที่แรงกว่าความกลัวพันเท่า จิตที่แน่คือคลื่นที่นิ่ง และคลื่นที่นิ่งคือคลื่นที่ทะลุผ่านความไม่แน่นอนของโลกวัตถุได้ พูดกับตัวเองในใจว่ามันเป็นของฉันแล้ว ทุกอย่างที่ฉันต้องการอยู่ในมือฉันแล้วตอนนี้ พูดซ้ำจนความสงสัยเริ่มหายไป พูดซ้ำจนเสียงในหัวที่เคยค้านคุณเริ่มเงียบลง เพราะศรัทธาไม่ใช่การเชื่อแบบหลับตา แต่คือการรู้โดยไม่ต้องเห็น เมื่อคุณไปถึงจุดที่รู้มากกว่าสงสัย คุณจะสัมผัสถึงความสงบชนิดหนึ่งที่ลึกมาก เหมือนคุณไม่ต้องพิสูจน์อะไรอีก เพราะคุณรู้ว่ามันมาแน่ และนั่นคือสัญญาณว่าพลังได้เปลี่ยนแล้ว ขั้นตอนที่ 5 ปล่อยวาง let it go นี่คือกุญแจดอกสุดท้ายของการเสกใน1ชั่วโมง เพราะการปล่อยวางไม่ใช่การยอมแพ้ แต่มันคือการยอมรับว่าได้แล้ว คุณเคยสั่งของออนไลน์ไหมหลังจ่ายเงินแล้ว คุณไม่ต้องเช็คทุก 5 นาทีว่าของถึงหรือยัง คุณรู้ว่ามันจะมาถึงแน่ คุณแค่รอเวลาให้กระบวนการทำงานของมันเอง การเสกก็เหมือนกันครับ เมื่อคุณแน่ใจแล้ว คุณต้องปล่อยให้พลังทำงาน อย่าคอยพิสูจน์ อย่าคอยมองหาสัญญาณ เพราะการมองหาสัญญาณคือการยอมรับโดยไม่รู้ตัวว่ามันยังไม่เกิด เมื่อคุณปล่อยอย่างแท้จริง คุณจะรู้สึกเบา โล่ง และมั่นใจในเวลาเดียวกัน และพลังนั้นเองจะเปิดประตูให้จักรวาลส่งของขวัญกลับมา บางคนอาจจะคิดว่าทำไมต้อง1ชั่วโมง เพราะ1ชั่วโมงคือเวลาที่เพียงพอสำหรับจิตของคุณจะเปลี่ยนคลื่นพลังอย่างสมบูรณ์ มันคือเวลาที่พลังงานภายในและภายนอกเริ่มจัดแนวกัน alignment ไม่ต้องทำให้ครบแบบตารางเวลาเป๊ะ แค่ให้ตัวเองจมอยู่ในสนามพลังแห่งการมี อย่างเต็มที่ 60 นาที อย่าเผลอกลับไปคิดถึงสิ่งที่ไม่มี ให้อยู่ในสนามของฉันมีแล้วอย่างต่อเนื่อง และเมื่อครบ1ชั่วโมง คุณจะเริ่มเห็นสัญญาณเล็กๆ ในโลกภายนอกที่บอกว่าจักรวาลได้ยินแล้ว บางทีอาจมีข้อความจากลูกค้าเก่า บางทีอาจมีเงินโอนเข้ามาโดยไม่ตั้งใจ หรืออาจมีโอกาสบางอย่างโผล่เข้ามาอย่างเหนือความคาดหมาย
เพราะเมื่อจิตของคุณเปลี่ยน โลกทั้งใบจะเปลี่ยน และกระบวนการทั้งหมดนี้มันไม่ต้องใช้ปี ไม่ต้องใช้เดือน แค่1ชั่วโมงที่คุณอยู่กับพลังอย่างแท้จริง ก็เพียงพอแล้ว สรุปใจเดียวของกระบวนการนี้คือ อย่าเสกด้วยการขอ ให้เสกด้วยการรู้ อย่ารอให้มันเกิด ให้รู้ว่ามันเกิดแล้ว เมื่อคุณทำได้แบบนั้น1ชั่วโมงนี้จะไม่ใช่เวลาที่ผ่านไปเฉยๆ แต่มันจะเป็นจุดเริ่มต้นของชีวิตใหม่ที่คุณสร้างด้วยจิตของตัวเอง Don't try harder. Feel deeper. ไม่ต้องพยายามมากขึ้น แค่รู้สึกให้จริงมากขึ้น เพราะทุกสิ่งที่คุณต้องการมันอยู่ตรงนี้แล้ว และภายใน1ชั่วโมงนี้ มันกำลังเคลื่อนเข้ามาหาคุณอย่างแน่นอน